สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักฐานที่เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นกันไปแล้ว ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ในดินแดนไทยกันบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เสียงโทรทัศน์ดังขึ้นในเช้าวันเสาร์ที่อากาศสดใส หลักฐานต่างๆจากการขุดค้นอย่างเป็นระบบที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มีอายุราว 4,500 ถึง 5,600 ปี อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างยุคหินใหม่กับยุคโลหะ ทำให้นักโบราณคดีสามารถประติดประต่อภาพของชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ของไทย ซึ่งมีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งและดำรงชีพอยู่ในสังคมเกษตรกรรม พร้อมกับพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อม และทรัพยากรอันเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการพัฒนาทางวัฒนธรรมในเวลาต่อมา
คุณยายครับ เขารู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เขาสำรวจพบอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์อะ
เพราะยุคสมัยทางประวัติศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาและเหตุการณ์ในอดีตที่ยาวนาน นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีจึงแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสองสมัย โดยใช้เกณฑ์จากการที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้
ผมเรียนมาแล้วครับว่าแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ครับ
จากการขุดพบเครื่องมือและชิ้นส่วนจากโครงกระดูกมนุษย์ในยุคนั้นทำให้สันนิษฐานได้ว่าในระยะแรกมนุษย์อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆมีชีวิตแบบเร่ร่อนเคลื่อนย้ายไปตามแหล่งอาหารต่างๆที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำและอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผาเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายจ้ะ เมื่อประชากรในกลุ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้น ประกอบกับรู้จักวิธีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และสร้างบ้าน จึงทำให้มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีความปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์เช่นบริเวณที่ราบระหว่างหุบเขาบริเวณที่ราบใกล้แม่น้ำ ร่องรอยของมนุษย์ในยุคที่เริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนพบทั่วทุกแห่งในดินแดนไทยเนื่องจากมีการขุดพบร่องรอยต่างๆเช่นการขุดพบเครื่องปั้นดินเผาที่บ้านโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา การขุดพบโครงกระดูกที่ฝังพร้อมเครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับโลหะ พบที่ตำบลโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังพบกลองมโหระทึกสำริด ที่บ้านทุ่งยั้ง จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย
เอ๊ะคุณยายครับกลองมโหระทึกใช้ทำอะไรเหรอครับ
นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าคนโบราณสร้างกลองมโหระทึกเพื่อใช้ในพิธีขอฝน พิธีไสยศาสตร์แสดงฐานะอันมั่นคงสูงส่ง ใช้ในพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายหรือใช้ในสงครามจ้ะ ดังนั้นการตั้งหลักแหล่งของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยอาจกล่าวได้ว่าเป็นการเริ่มต้นพัฒนาการของมนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนแล้วพัฒนาเป็นหมู่บ้าน เมือง และอาณาจักรในเวลาต่อมา และมีพัฒนาการต่อมาเป็นลำดับ จนรู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆได้ทำให้เข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ ดังปรากฏหลักฐานที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ทั่วดินแดนไทย
สมัยประวัติศาสตร์ของไทยแบ่งเป็นสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณยายช่วยเล่าพัฒนาการของแต่ละสมัยให้ฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ ก่อนจะคุยกันถึงเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ วินคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์
เพราะผืนแผ่นดินไทยของเราเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
เก่งมากลูก เนื่องจากในสมัยโบราณผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีแหล่งน้ำ พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ และมีทรัพยากรที่เหมาะสม ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์จึงกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยเฉพาะบริเวณที่มีแหล่งน้ำสำหรับการดำรงชีวิต เช่น ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งทะเล หรือที่ราบหุบเขา มีแหล่งน้ำ มีทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ พัฒนาการของสังคมมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่อยู่ตามถ้ำ เพิงผา ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์ และหาของป่า ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง เร่ร่อนไปตามแหล่งอาหาร เครื่องมือที่ใช้ประดิษฐ์จากธรรมชาติ เช่น หิน กระดูกสัตว์ โลหะตามธรรมชาติ
พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ
ผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนประเทศไทยได้มีพัฒนาการจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์เริ่มเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว มีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆและติดต่อสื่อสารกันโดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาสมัยก่อนสุโขทัย พัฒนาการของสังคมมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์สมัยนี้มนุษย์รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ตั้งหลักแหล่งสร้างที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนบางชุมชนได้พัฒนาเป็นบ้านเมืองเป็นแคว้นและเป็นอาณาจักรที่สำคัญเช่นทวารวดี หริภุญชัยศรีวิชัยและตามพรลิง ด้านเครื่องมือเครื่องใช้ก็พัฒนาจนใช้งานได้ดียิ่งขึ้นประณีตมากขึ้นและมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชุมชนอื่นๆทำให้เกิดการรับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความเจริญทางวิทยาการในด้านต่างๆ พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์มีพัฒนาการมาเป็นลำดับแล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรไทยซึ่งมีราชธานีอยู่หลายแห่ง และเรียกช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ไทยตามราชธานีว่าสมัยก่อนสุโขทัยสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์จนกระทั่งเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านพระพุทธศาสนาศิลปกรรมและวัฒนธรรมโดยเฉพาะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระมหาธรรมราชาลิไทย อยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจขึ้นมาแทนที่สุโขทัยเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและมีอำนาจทางการเมืองการปกครองพ่อค้าต่างประเทศเดินทางเข้ามาค้าขายที่อยุธยาอย่างมากมายทั้งจากดินแดนใกล้เคียงและภายนอกเช่นจีนญี่ปุ่นอินเดียและจากชาวตะวันตกชาติต่างๆคือโปรตุเกสสเปนฮอลันดาอังกฤษและฝรั่งเศส และดำรงความเป็นอาณาจักรอยู่ยาวนานกว่า 400 ปีสร้างสมความเจริญด้านต่างๆจนเป็นมรดกที่สำคัญของชาติสืบมา
สมัยธนบุรีมีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช่ไหมครับ
ถูกต้องจ้ะ ตลอดระยะเวลาที่ปกครองประเทศ พระองค์ต้องทำสงคราม ป้องกันการรุกรานของข้าศึกและพยายามฟื้นฟูบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ เช่นกัน ส่วนสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงมาจนถึงทุกวันนี้ มีการปรับปรุงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ มาตลอด เพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ปฏิรูปประเทศสู่ความทันสมัย เพื่อให้ประเทศชาติดำรงความเป็นเอกราชจนถึงปัจจุบัน สรุปแล้ว พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย บรรพบุรุษไทยได้สร้างบ้านเมืองจนมีความเจริญด้วยความยากลำบากภาคเพียร และมีภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ขึ้น และสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยจึงได้ชื่อว่า เป็นคนมีวัฒนธรรม ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตน คือ คนไทยเป็นคนมีน้ำใจ รู้จักประสานผลประโยชน์ และมีขันติธรรมในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น อีกทั้งยังมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับชาติไทย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ